พระโสดาบันคืออะไร ต้องละอะไร ถึงจะนับว่าเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันคือมนุษย์ที่มีระดับของจิตใจ ไม่ได้อยู่ในโลกิยภูมิแล้ว กล่าวคือ ละซึ่งความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ความคิดอันพอใจของตนไปแล้ว แล้วจึงพัฒนาไปสู่การมองโลก แล้วเห็นสิ่งดังต่อไปนี้ 1. เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา จากที่คิดมาโดยตลอดว่าร่างกายนี้เป็นของเรา เราจึงต้องกิน ต้องต่อสู้ ต้องดิ้นรน ต้องอยู่รอด ไม่แปลกที่จิตจะไปยึดถือว่านี่คือของของเรา เราจึงมีความเห็นแก่ตัว พระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน จึงเป็นบุคคลที่ฝึกฝนจิตใจ จนสามารถละซึ่งการยึดว่าร่างกายนี้เป็นของเราได้ สงบนิ่งแม้ร่างนี้จะทุกข์หรือสุข รู้สึกบวกหรือลบก็เฉยๆกับมัน เพราะจิตไม่ยึดติดถือมั่นในร่างนี้แล้ว เรียกว่าการละกิเลสที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ 2. เห็นว่าความสงสัยเป็นเครื่องขัดขวางการพัฒนาจิต เมื่อฝึกจิตไปสู่ระดับที่อยู่เหนือโลกที่เคยมองมาทั้งชีวิต โลกแห่งการพัฒนาจิตจึงยากที่ใครจะมาอธิบายให้ฟังแล้วจะเชื่อได้ เมื่ออยู่ในโลกเก่าที่จิตเคยยึด แต่ต้องพัฒนาสู่โลกใหม่ที่ไม่เคยเห็น ความสงสัยจึงเข้ามาครอบงำ ทำไปแล้วจะบรรลุจริงไหม พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องนี้จริงเหรอ มันจะดีจริงๆเหรอ ความสงสัยทั้งปวงจะเป็นตัวขัดขวางจิตที่กำลังจะไปสู่ที่สูงให้ต่ำลง อธิบายภาษาง่ายๆก็คือมัวเอาจิตมาสงสัย มันก็ไม่ไปไหนสักทีนั่นแหละครับ ต้องตั้งมั่นและศรัทธาในแนวทางปฏิบัติของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติด้วยตนเอง บรรลุด้วยตนเอง เรียกว่าการละซึ่งกิเลสตัวที่เรียกว่าวิจิกิจฉาหรือความสงสัยนั่นแหละครับ 3. เห็นว่าสิ่งใดที่เคยเชื่อมานั้นไม่ได้พัฒนาสู่การพ้นทุกข์ต้องละไปเสีย ทั้งความเชื่อทางไสยศาสตร์ พิธีกรรมในทางขลัง การอ้อนวอนบางสิ่งเพื่อหวังผลบางประการ การทำบุญให้ทาน แม้แต่การสวดมนต์หวังไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ การถวายเครื่องเซ่นไหว้พระพุทธรูป ทั้งหมดทั้งมวลหากเคยทำไปเพื่อความสบายใจ หรือหวังผลสำเร็จบางสิ่ง ทำแล้วจะเกิดไปเป็นเทวดาบนสวรรค์บ้าง ทำแล้วจะบรรลุอรหันต์บ้าง ทำแล้วจะพ้นภัยบ้าง ไม่ได้ทำเพื่อการเจริญสติวิปัสสนา พระโสดาบันจะพัฒนาจิตสู่การละซึ่งสิ่งเหล่านี้ให้ได้ และมองเห็นโลกตามความจริง ไม่หลงอยู่กับประเพณีความเชื่อพิธีกรรมที่งมงายไร้เหตุผล เรียกการละกิเลสนี้ว่าศีลัพพตปรามาส นิ่งเฉยต่อรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในทางโลกแล้ว ละทั้งสามสิ่งนี้ได้ ไม่ยึดติดถือมั่นในร่างกาย ไม่สงสัยในการปฏิบัติเพื่อพัฒนาจิตให้ละซึ่งกิเลส ไม่โง่หลงกับพิธีกรรมในทางขลังศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธเจ้าท่านนิยามว่านี่คือพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันครับ ข้อคิดของผมจากการอ่านหนังสือคู่มือมนุษย์ บทลำดับแห่งการหลุดพ้นจากโลก ท่านพุทธทาสภิกขุ